สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ ถึงงานแล้วค่ะ วัดโนนศรัทธานะคะ ถึงแล้วค่ะ พระพุทธเจ้าน้อยนะคะ ถึงแล้วค่ะ น้องอุ๋งอิงมาแล้วค่ะ น้องกำลังขายตั๋วนะคะ กำลังขอจับมือหน่อยอีหลากัน เอฟ ซี พอน้องปอมแปมแล้วบัดนี้
ปอมแปมถ้ามะม่วงสุกตอนไหนเราคิดถึงป้าแม่เขาคอเด้อ
<laughs>
ที่ไหน ลมเก่าไปฮอด บอกข้างไกลบอกกกระท้อนโอ้ไกลๆไปไปไปเดี๋ยวเจอกันอะไรนะปอมแปมบ้านอย่าง
กระท้อน
กกระท้อน
กกกระทอนกกกระทอน
กกระท้อน
ลมเก่าลมเก่าลมเก่า
กกระท้อนลมเก่า
สิบ
จิกา
เดือนไหนนะเดือนพฤศจิกาฤดูกาลใหม่
พฤศจิกาวันที่เท่าไหร่จ๊ะสิบเอ็ดโอ้สิบเอ็ดสิบ
เป็นฤเป็นฤดูกาลใหม่แล้ว เป็นฤดูกาลใหม่ เป็น
สิบพฤศจิกา
เป็นอันนั้นวงใหม่ เป็นนั้นฉากเวทีใหม่
โอ้
ไม่มีปัญหาหรอกขนาดวัดดอนหานดอนหายโศกดอนเราต้องไปหมดแล้ว
ไปด ไปดงขนมจีนเด้น้องปอมแปม ลมเก่าขนมจีนเยอะ
ตอนสายๆมา ตอนสายๆมากดไลค์ให้ผมแปมอย่างเดียวเลย
<laughs> ดูตลอดดูตลอด ดูของน้องตลอด
ตามทุกคนเลย ตามวันนี้ของเซียน
เพิ่นเพิ่นว่าบ่กันไซบ่มามื้อนี้เสร็จปอมแปมลาว่าซั่น <laughs> พ่อลูกพ่อลูก <laughs>
ชวนครูวาดมาด้วยอ่ะ
ค่ะ
ครูวาดอ่ะ
ใครนะครูศรีสวัสดิ์
ครูศรีสวัสดิ์
โอ้ชวนแกอยู่
ว่าจะขายหวยดิ
ชวนแกอยู่ชวน ไอ บอกแกอยู่ว่าไอไปด้วยไหมชวนชวนแฟนแกเนาะ แต่ปรากฏว่าไอแฟนแกบอกว่า ต้องถามครูศรีสวัสดิ์ก่อน
ตาได้เข่า
พอเราถามรถเราก็เต็มเดียวบัด <laughs> ให้ลูกกับลูกสาวไป
เสียดายน้อยไม่ได้มา
สวัสดีค่ะแม่บีสวัสดีค่ะ อันเมียเจ้าอยู่ไสแล้วบัดนี้ ไปไหนก็
โอ้บ่ได้มา ผมมาพาลูกสาวไอ้น้องเจนคนโตอ่ะ มาอบรมที่เพชรบูรณ์
ก็ตะเลิดเลย
กาตะเลิดเลย
โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด ถ่ายเอาอันพ่อฮักสุดหล่อก่อน
บริการบริการลูกสาว
พ่อฮักสุดหล่อ
บริการลูกสาวดูดีๆพ่อลูกสาว
โอ้ยดีคักแล้วเบิ่งลูกแล้วดีคัก
ที่นอนสิ
กำลังเข้าไปละ ครูหนึ่งอดบ่ได้เด้ครูหนึ่งอ่ะกำลังเดินทาง <laughs> ใกล้ๆเองใกล้ๆเอง ขนาดอีสานยังไปเนาะ มาทางนี้มันสะดวกกว่า เดินทางง่ายซื้อบัตรหรือยังคะพ่อ ยังนะซื้อกับน้องอุ๋งอิงได้เลย น้องอุ๋งอิงขายบัตรแล้ว
ข้างบนนะข้างบนนะรถแห่
อย่างไอไอเนี่ยอะไรนะไอ ที่บ้านลมบ้านลม
อ๋อ
ตึงๆในบ้านลม ความสูงไม่เกินร้อยสิบเซน เข้าฟรี โอ้ย ไปซะเด้อฝนเด้ออย่าอย่าฝ่าวลงเด้อ
ไปแม่ รอคอยอยู่โชว์ให้
ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ จะได้กลับแฟนทำงาน แฟนทำงาน
นี่ก็ต้องไปเหมือนกันนะเพราะว่าลูกสาวไปโรงเรียนเนี่ย
ไปเลย
ครับ
แม่นเราก็อีล่าออกแล้วก็มีความสุขแล้วเนาะ
คนจะเยอะอยู่หรอถ้าฝนไม่ตก
อ่า
อันนั้นวิหารแดงก็ เยอะพอได้อยู่
อันนี้เขารออะไร รอไปอ๋อให้เข้าหรือยัง
ใช่เข้าแล้ว
เข้าแล้วเนี่ยนะ วันที่สิบพฤศจิพฤศจิกา บ้านกกกระทอนว่าสัน กกกระทอนลมเก่าลำเพลินโชว์ สงสัยสิเดสวนอันพ่อพ่อแม่แม่ไปกันอีกแล้วนะ
เออไปพร้อมกัน
ไปลองลองไปเชียร์ เพราะว่าเซตนั้นยังไม่เคยดูลำเพลินโชว์ เซตของแม
จะปิดวงเลยไหม
่ พฤศจิกาโน่น
โอ้พฤศจิกาเปิดวงเปิดวง
เออฤฤดูเออฤดูกาลใหม่ เอาจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ